นระคือโสโรวุโธชีโวสุโกเราสัชชะตนุพันธุเขาเอาปัตตนิและลาภะค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีตุลกันนะคะในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็เป็นราศีที่โชคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างมากมายเลยนะคะเนื่องจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเล็งลัคนาพระพฤหัสบดีเป็นเจ็ดลาภโดยหมายได้ง่ายได้ด้วยปัญญานะคะไม่ได้ได้แค่นั้นนะไม่ได้ได้แค่วิชาความรู้ทรัพย์สินเงินทองความสว่างที่ยิงตรงมาสู่เจ้าชะตาการเรียนการศึกษา สุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงหรือที่ป่วยที่ไข้ก็จะเจอยาดีหมอดีและที่สำคัญจะเจอคนรักคู่ครองนะคะที่ยังไม่เจอก็จะได้เจอที่ยังไม่แต่งก็จะได้แต่งนะที่ครองรักกันก็จะมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อย่างมากมายนะคะหรือมีโอกาสไปเรียนต่อไปต่างถิ่นแดนไกลก็ได้เพราะมีดวงเดินทางต่างประเทศแดนไกลหรือชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งของชีวิตทีเดียวแล้วก็ได้ดาวพุธกับดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยได้ตำแหน่งนระอุดมเกณฑ์นะคะชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์ที่เป็นหนี้เป็นสินก็จะไถ่ได้หมดคราวนี้แหละนะคะเรียกว่าความสุขถามหาเจ้าชะตาเลยแต่เจ้าชะตาก็ต้องระมัดระวังนะเพราะว่าปีหน้าเนี่ยดาวพระฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนมรณะแต่ก็เป็นมรณะที่มีดาวพระมฤตยูรอคอยดาวพระพฤหัสบดีอยู่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรร้ายจะกลายเป็นดีก็ยังโชคดีอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีวาสนา ที่จะได้เดินทางไกลเดินทางปฏิบัติธรรมหรือมีความสุขภายในบ้านหรือมีโอกาสในเรื่องของการตกแต่งบ้านอย่างสวยงามไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ทำงานหรือไปเที่ยวในสถานที่ที่สวยๆงามๆก็ได้ และอาจจะไม่ได้ไปคนเดียวไปกับคนรักคู่ครองไปกับหมู่คณะข้ามน้ำข้ามทะเลซึ่งจะมีผลทั้งในเรื่องของการงานการบุญการกุศลอย่างปาฏิหาริย์ทีเดียวทำให้ชีวิตของเจ้าชะตามีการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่านะคะเพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจึงเป็นอีกเดือนหนึ่งของเจ้าชะตาที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ การเรียนการศึกษา การเงินเพราะดาวการเงินคือดาวพระอังคารที่เรียกเป็นปกติแล้วแต่ว่าในเดือนนี้ได้ตำแหน่งนิจในเรือนกรรมะการงานแต่ก็เป็นดาวคู่สมพลกับดาวพระพฤหัสบดีระวังในเรื่องของความรักคู่ครองสักนิดหนึ่งนะแม้ว่าจะสมปรารถนาหรือว่ามีคนมาให้เลือกแต่ก็อาจจะมีมาหลากหลายไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระฤหัสบดีแล้วก็ดาวพระราหูเลือกให้ถูกแล้วกันอย่าไปเลือกผิดแล้วกันถ้าเลือกผิดก็ถือว่าท่านจรมาให้เลือกแล้วมันเล็งลัคนาในเรือนปัตตนิถ้าเลือกผิดก็ไปหยิบเอาดำๆมาถ้าเลือกถูกก็ไปหยิบขาวๆมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนพฤษภาคมนี้ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่เจ้าชะตาเนี่ยจะพบกับความสุข พบกับสิ่งที่ปรารถนา และก็นำไปสู่การประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักคู่ครอง การเรียนการศึกษาและก็การศึกษาในเรื่องของหยูกยาด้วย จะเจอยาดี หมอดี และก็ทำให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี สมบูรณ์แข็งแรงด้วย ค่ะ ก็ขอให้เจ้าชะตาราศีตุลลัคนาราศีตุลและทุกท่านโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ